ว่าคุณอภิสิทธิ์ คงจะเป็นคนลักษณะแบบนี้
ครับ
คือพูดจาให้ดี แต่ทุกคนเอาไว้เหมือนกับคุณอภิสิทธิ์พูดกับคุณอนันต์ปัญญารชุนคุณหมอประเวศ เรื่องปฏิรูปบ้านเมืองเสร็จแล้วคุณอภิสิทธิ์ ต้องการที่จะชะลอความกดดันก็เลยใช้คุณอนันต์กับคุณประเวศพอใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดงบประมาณให้ก้อนหนึ่งไป
ครับ
แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็ทิ้งละ
ฮะ
วันนี้คุณอภิสิทธิ์ไม่พูดถึงงานปฏิรูปการเมืองของคุณอนันต์ปัญญาชุนไม่พูดถึงงานปฏิรูปการเมืองประเวศนี่คือนิสัยคุณอภิสิทธิ์
ตกลงคุณสนธิกำลังจะบอกว่าคุณอภิสิทธิ์นี่ต้มคนแก่เลยฮะต้มคุณอนันต์อาจารย์ประเวศและคุณสนธิเอง
ผมว่าคุณอภิสิทธิ์ผมว่าคุณอภิสิทธิ์ต้มคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะต้มคนแก่
ครับ
ต้มคนไทยทั้งประเทศ โดยมีคุณเจิมศักดิ์ปิ่นทองณวันนี้เป็นหัวหอก ที่ยังไม่เป็นทางการออกมาปกป้องคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพราะฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่โจมตีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในเรื่องการทำงานเนี่ยก็จะโดนกระบวนการของคุณอภิสิทธิ์
คือทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการ
เป็นกระบวนการหมดครับ
ครับคุณสนธิแล้วตกลงพรรคการเมืองใหม่นี่ใครต้มใครฮะ
คุณพิโยต้องทราบถึงที่มาที่ไปของพรรคการเมืองใหม่ก่อน
ครับ
ถึงจะเข้าใจ เอ่อหลังการชุมนุมหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันแล้วเนี่ย เอ่อ เรามีการคุยกันว่าเราจะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองยังไงต่อ ผมวันนั้นผมก็อยากจะ กลับมาทำ เอ เอส ที วี ทำหนังสือพิมพ์ทำเว็บไซต์ผมเหมือนเดิม คนที่อยากจะตั้งพรรคก็คือคุณสุริยะใสกตศิลา
ครับ
และคุณสมศักดิ์โกไสยสุข เอ่อผมก็ค้าน
ฮะ
ค้านมาตลอดนะฮะแล้วก็ในที่สุดแล้ว ก็เลยมีมติว่าถ้าอย่างนั้น เรียกประชุมใหญ่พันธมิตรดีกว่า
ทำไมคุณสนธิถึงค้านไม่อยากตั้งพรรคการเมืองฮะ
ผมมีความรู้สึกว่าผม อยากจะอยู่กับสื่อ
ครับ
มีความรู้สึกว่าผมอยากจะอยู่กับมันและพัฒนามันต่อไปเพราะผมไม่มีเวลาทำงานกับมันเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ เอ่ออยากจะเข้าไปสัมผัสเด็กรุ่นหลังแล้วก็ฝึกอบรมเขาให้องค์ความรู้เขาเพราะเวลาไม่มีช่วงหลัง
ครับ
ผมก็เลยอยากจะอยู่อย่างนี้แต่เผอิญอย่างว่าเนี่ยฮะเราห้าคนเวลาคุยกันแล้วเนี่ยถ้ามีมติกันแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ต้อง ผูกมัดกันก็ต้องไป ก็เลยมีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นลองประชุมใหญ่พันธมิตรลองถามความเห็นเขากันละกัน
ครับ
ในที่สุดแล้วเขาก็มีมติ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะตั้งพรรคกัน คนที่อยู่กับผมหลายคนก็ไม่เห็นด้วย
ฮะ
คุณสุรวิทย์วีรวรรณก็ไม่เห็นด้วยบอกไม่ควรจะตั้ง ทีนี้พอตั้งขึ้นมาปังปั๊บเนี่ยมันก็มีคำถามว่าเออพรรคการเมืองใหม่เนี่ย จะเลือกใครเป็นหัวหน้าพรรค นะฮะ ต้องยอมรับว่าพันธมิตรเนี่ยเป็นกลุ่ม มวลชนที่ไม่ใช่หัวแข็งแต่เป็นคนมีปัญญาใครไปสั่งหันซ้ายหันขวาไม่ได้ ทีนี้ทางเหนือทางตะวันออกทางอีสานทางใต้เขาก็มีแกนนำเขา
ครับ
เขาก็เสนอกันมาเต็มไปหมดเลย
อืม
นะฮะคุณสมศักดิ์ก็จะถูกเสนอคนโน้นจะถูกเสนอคนนี้ถูกเสนอ มันกลายเป็นเบี้ยหัวแตก
ฮะ
มันก็คงจะยกมือแล้วสู้กันแหละในที่ประชุมนะฮะในที่สุดแล้วคนก็เลยมาบอกว่า เอาผมเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
ทุกคนก็เลยยอมหมด คุณประพันธ์เองเนี่ยเป็นคนเริ่มตัวนี้
อืม
คุณประพันธ์ไปปราศัยที่หาดใหญ่ก่อนที่จะมีการตั้งพรรคการเมืองซะด้วยซ้ำว่าเสนอให้ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
ผมลึกๆผมยังฉุนคุณประพันธ์เลย
จุนเพราะว่าอะไรฮะ
ฉุนเพราะว่าไปดึงชื่อผมขึ้นมา
อืม
ผมอยู่ของผมเฉยๆไม่เคยอยากเป็นฮะไม่ไม่เคยอยากเป็นไม่เคยอยากเป็นแต่เหตุผลที่จำเป็นต้องเป็นในช่วงนั้นก็ด้วยสองเหตุผลผมก็บอกว่าถ้าผมเป็นพรรคการหัวหน้าพรรคเนี่ยผมจะเป็นชั่วคราว
คุณสนธิไม่เคยได้อยากเป็นเลยนะไอ้หัวหน้าพรรคการเมืองใหม่เนี่ย
ให้พรรคมันก่อตั้งแล้วผมไม่ลงเลือกตั้งนะ
ฮะ
แล้วผมจะลาออก
แต่ก่อนหน้านั้นที่ลานพระบรมรูปทรงม้าคุณสนธิปราศัยว่าจะไม่รับตำแหน่งทางการเมือง
มันขึ้นอยู่กับนัยยะที่คุณปิญโยต้องตีความว่าตำแหน่งทางการเมืองคืออะไร
ครับ
สำหรับผมและตำแหน่งทางการเมืองก็คือตำแหน่งทางการเมืองที่เป็นการเมืองจริงๆก็คือเป็นรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษาเป็นเลขาธิการนายกหรือเป็นอะไรทำนองนี้แต่การเป็นหัวหน้าพรรคชั่วคราวเพื่อก่อตั้งขึ้นมาแล้วให้พรรคมันอยู่ได้แล้วลาออกเนี่ยผมไม่ได้ถือว่านี่เป็นตำแหน่งทางการเมือง
ครับ อืม
เหมือนกับเป็นตำแหน่งทางบริหารเพื่อจัดรูปแบบของพรรคให้มันเกิดขึ้น
ฮะ
ให้มีสำสำนักงานให้มี หน่วยงานฝึกอบรมมีหน่วยงานวิชาการให้วางนโยบายเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ลาออกซึ่งผมก็ลาออกจริง
ครับ
ผมอยู่สั้นๆผมผมอยู่ประมาณไม่ถึงปีเลยซ้ำผมก็ลาออก
ทีนี้พรรคก็ตั้งแล้วการเลือกตั้งก็กำลังจะเข้ามาถึง
นี่แหละคือปัญหา
ทำไมไม่ปล่อยให้เลือกตั้งแล้ววัดความนิยมพรรคการเมืองใหม่ไปเลยฮะ
นี่แหละคือปัญหาใหญ่เพราะว่าเรามาสรุปทางพันธมิตรในการประชุมพันธมิตรมีผมมีคุณสมศักดิ์มีคุณสมเกียรติมีคุณพิภพและมีพลตรีจำลอง เรามาประชุมแล้วเรามีความเห็นว่าถ้าการเมืองระบบมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ มันจะเป็นลักษณะอปรีไปจันไรมามันไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเป็นคนบอกคุณสมศักดิ์ในฐานะซึ่งคุณสมศักดิ์เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่และคุณสมศักดิ์เป็นตัวแทนของพันธมิตร ที่ส่งไปเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่เพราะตอนที่เลือกหัวหน้าพรรค คนต่อมาจากผมเนี่ยมีหลายคนจะสมัครแข่ง เรามีมติว่าส่งคุณสมศักดิ์เป็นหัวหน้าพรรคประกันแล้วผมทำหน้าที่ไปพูดกับคนที่สมัครบอกให้ถอนตัวดีกว่าไม่อยากให้ทะเลาะกันในพรรคคุณสมศักดิ์ก็คือเป็นตัวแทนของแกนนำพันธมิตร
ครับ
ไปเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสมศักดิ์เนี่ยจะต้องนำฉันทามติของแกนนำไปชี้แจงให้กับสมาชิกพรรคการเมืองใหม่และไปชี้แจงกับการบริหารพรรค
เป็นฉันทามติหรือเท่าแก่สั่งฮะ
ไม่มีจะไปเท่าแก่ได้ไงฉะนั้นคุณไม่ได้ฟังรายการเมื่อออกออกมาเมื่อคืน คืนวันจันทร์
เขาย้อนคุณสนธิกลับมาผมไม่ได้ฟังรายการคุณสนธิอยู่
ไม่ฮะไม่ฮะไม่ฮะเพราะว่าคนซึ่งมีมติว่าโหวตโนเนี่ยไม่ใช่ผม
ครับ ครับ
ผมนี่ไม่รู้เรื่องเลย นะผมมีมติอยู่อย่างเดียวว่าพรรคการเมืองใหม่ไม่ควรที่จะส่ง
อืม
ไม่ควรที่จะส่งนักการเมืองลงแต่โหวตโนนี่เป็นการประชุมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
การประชุมอีกครั้งหนึ่งซึ่งประกอบด้วยพันธมิตร รุ่นหนึ่งรุ่นสองและประกอบด้วยคณะกรรมการปกป้องแผ่นดินสิบเจ็ดคนซึ่งผมไม่ได้อยู่ผมไปรักษาตัว
อืม
แล้วก็มีการเสนอว่าถ้างั้นใช้โหวตโนกันแล้วกันเป็นการแสดงความรู้สึกว่าเราไม่เห็นด้วยกับระบบการเมืองปัจจุบัน
โหวตโนนี่ใครคิดขึ้นมาครับคุณสนธิ
อย่าไปรู้เลย ผมขี้เกียจให้คนคนนั้นเป็นเป้า
ครับ
เอาเป็นว่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วผมกลับมาคุณจำลองพี่รองบอกสนธิ
อืม
พวกเราอย่างนี้นะผมเอาสิพี่เอาก็เอา เพราะฉะนั้นแล้วคนซึ่งมาว่าผมเป็นเฒ่าแก่เนี่ยเข้าใจผมผิดหมดเลย
ครับ
ผมไม่ได้รู้เรื่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะแต่ไม่เป็นไรผมไม่ถือสาหรอกเพราะว่าโทษนะคุณพิโยโทษท่านผู้ชมทุกวันนี้อะไรๆก็กูอยู่แล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วรักที่จะเป็นไม่รักที่จะเป็นเมื่อเป็นแกนนำหรือเป็นผู้นำมวลชนต้องยอมรับอาวุธต่างๆที่เขาใส่ให้นะฮะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็เลยเกิด กระบวนการต่อไปแล้วพรรคการเมืองใหม่จะยังไงคุณสมศักดิ์เขาก็เห็นด้วยนะกับการไม่ส่งลง
ครับ
ท่านยังบอกเลยบอกว่าแต่ผมจำเป็นต้องไปพูดกับสมาชิกพรรคและกรรมการบริหารพรรค
อืม
ก็เลยพัฒนาต่อมาจนกระทั่งถึงการลงคะแนนเสียง
ครับ
เมื่อเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี้นะฮะเมื่อการลงคะแนนเสียงแล้วคนประมาณพันกว่าคนเกือบ สองพัน คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าให้โหวตโน
ฮะ
คุณสมศักดิ์ในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคคุณสมศักดิ์สามารถใช้มติ ในการลงคะแนนเสียงนั้นเป็นมติไปได้เลยแต่คุณสมศักดิ์ไม่ใช้คุณสมศักดิ์กลับไปใช้ว่าถือว่าเป็นการรับฟังความคิดเห็น
ครับ
เมื่อรับฟังความคิดเห็นแล้วคุณสมศักดิ์ก็จะเอาความเห็นนี้ไปประชุมกรรมการบริหารอีกเพราะตามกฎหมายแล้วกรรมการบริหารมีสิทธิตัดสินใจ
อืม
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ยุ่งเลย
ฮะ
สุดแล้วแต่ทางพรรคการเมืองใหม่ถ้าพรรคการเมืองใหม่ ตัดสินใจเดินทางสวนทาง
กับพันธมิตร
กับพันธมิตรก็ไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิพรรคการเมืองใหม่ทำได้นะฮะแต่พันธมิตรก็จะเดินหน้า โหวตโนอย่างเดียวซึ่งเมื่อโหวตโนแล้วเราก็จะโหวตโนทุกพรรครวมไปจนถึงพรรคการเมืองใหม่ด้วย
คุณสนธิก็เลยปราศัยบนเวทีบอกว่ากระสันกันนักอยากจะเป็นสสหลงลาภหลงยศ
คำนี้ ถูกต้องเพราะว่ามีคือคือโดยเบื้องหลังแล้วเนี่ยมันจะมีคนที่อยากจะลงปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
คนคิดง่ายๆ คิดง่ายๆว่าเฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยนะคราวที่แล้วลงสกสคถึงพรรคการเมืองไม่ได้แต่ก็มีเสียงบริสุทธิ์แสนกว่าเสียง เขาก็มองว่าเสียงบริสุทธิ์ของพรรคการเมืองใหม่เนี่ยทั่วประเทศไทยน่าจะมีสักล้านสองล้านเสียง
ก็กลับเป็นสสสบาย
เพราะฉะนั้นแล้วปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งสองสามสี่ห้าน่าจะได้กัน
ๆครับ
ก็เลยขยันกันหาเสียง
อืม
ขยันกันมาโจมตีทางพันธมิตรแกนนำพันธมิตรโจมตีผม คือตัวเองเนี่ยอยากลงส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นใครผมไม่รู้นะฮะมีประธานสาขาพรรคบางบางคนเนี่ยซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
อยากจะลงสส
อืม
ก็เลย พลิกประเด็นคือเรามองภาพใหญ่มากกว่าเรามองการปฏิรูปทางการเมือง
ครับ
มากกว่าการซึ่งส่งปาร์ตี้ลิสต์ลงไปสี่ห้าคนและได้สี่ห้าคนแล้วก็ไปนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อในสภาแล้วก็ไปอยู่ในวังวนของน้ำเน่าเหมือนเดิมเรากลับมองว่าอย่าเพิ่งลงตอนนี้ได้ไหมลงงวดหน้าแต่ออกมาทำงานร่วมกัน
อืม ครับ
ทำโหวตโนร่วมกันเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าระบบการเมืองปัจจุบันนี้มันไปไม่รอดแล้วแล้วรอจังหวะที่ดีแล้วค่อยลงงวดหน้า
ครับ
เขาไม่รอกันก็เรื่องของเขา
ทีนี้คนก็ถามว่าโหวตโนแล้วโซวอตโหวตโนแล้วไปไงต่อฮะ
คือโหวตโนเนี่ยมันไม่เหมือนการปฏิรูปการเมืองที่คุณอนันต์ก็ทำหรือคุณหมอประเวศทำ
ครับ
โหวตโนคือการออกไปแสดงสิทธิ์ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรคุณไม่จำเป็นต้องไม่ชอบผมแต่ถ้าคุณโหวตโนแสดงคุณไม่ชอบพรรคทุกพรรคเมื่อคุณไม่ชอบพรรคทุกพรรคเราก็ไม่ชอบพรรคทุกพรรคเราถึงโหวตโนแต่ว่านัยยะเบื้องหลังของการไม่ชอบพรรคทุกพรรคนั้นก็คือว่าเราไม่ชอบระบบการเมืองปัจจุบันเพราะระบบการเมืองปัจจุบันเป็นเป็นระบบบริษัทพรรคการเมืองจำกัด
ครับ
มันเป็นบริษัทพรรคประชาธิปัตย์บริษัทพรรคเพื่อไทยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วคนพวกพรรคการเมืองปัจจุบันนี้มันไม่ได้เลือกสสเข้าไปเพื่อทำหน้าที่นิติบัญญัติมันเลือกสสเข้าไปเพื่อเลือกคนเป็นนายกแล้วก็เพื่อยกมือให้กับนโยบายของมันด้วยเหตุนี้เนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรเขาไม่จำเป็นต้องชอบผมแต่ถ้าเขาโหวตโนแสดงว่าเขาคิดเหมือนเรา
ครับ อืม
เมื่อคิดเหมือนเราแล้วเนี่ยคนที่คิดเหมือนเราเนี่ยสามารถที่จะรวมเป็นพลังถ้าสมมุติคุณประโยชน์มีคนโหวตโนไม่ต่ำกว่าห้าล้านคน
ครับ
มันจะมีผลทางการเมืองมากมันจะมีผลตรงที่ว่ามันจะก่อให้เกิดจริยธรรมทางการเมืองแล้วว่าคนอย่างน้อยห้าล้านคนแล้วห้าล้านคนนี้มีอิทธิพลมากพอแล้วก็มีจำนวนมากพอกว่า คนที่ลงปาร์ตี้ลิสต์ทุกๆพรรคสมมุติว่าแยกพรรคประชาธิปัตย์ออกแยกพรรคเพื่อไทยออก
ครับ
เผลอๆห้าล้านคนยังจะมากกว่า
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทย
ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ให้ห้าล้านคนนั้นโหวตให้พรรคการเมืองใหม่เลยล่ะฮะ
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เพราะว่าพรรคการเมืองใหม่เป็นพรรคที่บางคนเขาไม่ชอบ
ครับ
เป็นสิทธิของเขาแต่ว่าถ้าระบบแล้วเนี่ยเขาเห็นด้วย เห็นด้วยกันหมดเลย
ครับที่คุณสนธิเอาความมั่นใจมาจากไหนฮะทั้งๆที่คุณอานันท์ปันยารชุนก็พูดเรื่องปฏิรูปการเมืองอาจารย์ประเวศวสีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นลงมาทำเรื่องปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศไทย
คุณอนันต์กับคุณประเวศมาทำโดยเอาชื่อเสียงส่วนตัวมาทำ
ครับ
<coughs> นะฮะ แต่ผมเสนอไปให้โหวตโนเนี่ยเอาจิตวิญญาณของทุกคนมาทำ จิตวิญญาณของการไม่ชอบ นะฮะอุปมาไม่เหมือนคุณเนี่ยต้องการจะบอยคอตสิ่งสิ่งนี้เพราะคุณไม่ชอบมันแล้วกัน เขาไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนคุณเขาไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรแต่เขาไม่ชอบไอ้ร้านขายของร้านนี้เพราะหนึ่งมารยาทมันทราม
ครับ
นะสองมันดูถูกคนสามมันคิดเงินแพงสี่โน่นมันก็จะบอยคอตโดยอัตโนมัตินะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลักษณะของการบอยคอตโดยใช้จิตวิญญาณบอยคอต จะหนักแน่นและมีอิทธิพล แล้วก็มีความหมายมากกว่าการขายชื่อคุณอนันต์ปัญญาชุนหรือหมอประเวศวสีเพราะคุณอนันต์ปัญญาชุนกับหมอประเวศวสีก็ทำได้เพียงอย่างเดียวก็บอกว่าขอปฏิรูปการเมืองเอานักวิชาการมาสัมมนารับงบประมาณจากรัฐบาลมาแล้วแล้วก็มาจัดสัมมนาก็เอาเงินจัดสัมมนาทำได้เพียงแค่นั้น แต่โหวตโนนี่ต้องลุกขึ้นไปออกเข้าไปในคูหาเลือกตั้ง
ครับ
แล้วกาโหวตโนก็คือไม่ประสงค์จะเลือกพรรคใดตรงนี้จะมีน้ำหนักมากกว่า
การเมืองใหม่ของสังคมไทยที่คุณสนธิอยากเห็นจริงๆ